มันถอยลง คนซื้อมันถอยลง เอาไปซื้อแพง
ปล่อยแล้วบ่แม่เล่ท้องเนี่ยคุณพ่อ
ยัง
หลายปานใดล่ะพ่อเปิด
เปิดไว้นะ25 มงขายมีอยู่
ราคาห้องครับพี่น้อง25,000
มัน5 เดือน
มาน5 เดือน
สมแถวซีมีลูกแล้ว5 เดือน
สมหยังครับ สมโต
ผสมบามัน
สมโต
สมโตบามัน
แม่เล่สมบามันแดง
บามันแดง
ครับสูง140บวกครับ
ครับ
25,000เนาะราคาประกันบ่
ราคาประกันให้
ประกันทองเนาะ
ประกันทอง
ครับ
ประมาณส่งขึ้น
เบอร์โทรไปนะครับผม
098
098
759
759
0263
0263
งัวแหกแถวซี
แขวซีเนาะ
ม่านแรกม่านแรก
ครับแขว
ผสมตัวบ่ได้ผสมหลอดเพราะย่านมันออกลูกยาก
ครับ ลูกแรกวันถอนได้ทองนี่
ลูกแรกในท้องนี่
ครับแขวซีก็คืออายุบ่เกิน3 ปี
ครับ
ประมาณนี้เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับครับ
พ่อหยังก่อนฮึ
ยายเบิดยายเบิด
พ่อใหญ่เบิด
มาได้
ทั้งพังโคนบ่
พันนาพันนานี่
พันนานิคมครับพี่น้องประกันท้องประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่มันจำๆครับ แม่เล่ทองแรกงัวสดงัวสองงัวใสครับสดใสทองแรก ประกันมัน5 เดือน เปิดที่25,000ผู้ใดต่อได้ครับพี่น้องระยะทางไกลๆก็คุยกันเบิ่งครับพ่อเบิดครับพ่อเบิดพ่อหมอปลานี่ร้านน้อยพ่อหมอปลาครับน้องบัวขาวน้อยนี่ <coughs> บรรยากาศสายๆครับพี่น้องทั้งสนามบ้านนางัวครับช่วงเช้าผมก็ไล่สดไปแล้ว รอบหนึ่ง <coughs> ผมไล่สดไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้ผมสิเก็บตกครับ เก็บตกบรรยากาศงัวที่เพิ่นบ่ทันได้ซื้อได้ขายกัน เพิ่นว่าเท่าไหร่ละห้อยไฟตัวนั้น8,000ขายแล้วครับ
มาแล้วบ่นี่มาแล้ว
ขายแล้วบ่โอ้ได้
มาแล้วได้เงินเฮีย
เว้ยเจ้าคือตาดีแท้
โอ้ยข่อยตาข่อยหากินเถอะ
โอ้แม่นางเท่าไหร่ละห้อย
ห้อง23,500ครับ
ห้อยครั้งครับพี่น้องแม่นางบ่
แม่นางครับ
แม่นางงัวงามครับพี่น้อง สูง140อัพครับ
ผู้ไว้ซะก่อนตะสง
สูง140บวก
หู
ไอ้
หูหู
หูปานเต้า
มีตำหนิเนี่ยนี่นี่นี่
เป็นหยัง
ดังมันดัง
โอ้ไอ้ทับสมไป
ยังบ่ทันได้สม23,500
ห้องว่างพี่น้องก็ไปสมไปซ้อมเอา
ไปซ้อมมันขึ้นหลายรอบแล้วผู้เจ้า
เครื่องดำบ่เครื่องดำบ่เครื่องดำ
เครื่องดำ
ครับหางก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องเปิดอยู่สาวเท่าใดก่อน
23,500
23,500ต่อได้
ต่อได้
ครับผมมีตัวเดียวบ่มื้อนี้บ่โอ้พอพันก็มีนี่เบิ่งกันนะสายดำครับพี่น้อง สูง ฮอด106บ่ตัวนี้155ครับ155บวกลบครับพี่น้อง สีอยากออก
ออกดำเลยแหละ
ดำดำแดงเด้อพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ออกแดงอยู่จักหน่อยอยู่ ให้ลูกน่าจะแดงอยู่ครับตัวนี้ อายุได้หลายมาได้ครั้งตัวนี้
แค่สองไหม
แขวสอง
ประมาณจัก2 ปีกว่าเกือบ3
ฮะ
ปีแล้วล่ะ
แขวสองหรือแขวสี่
แค่สอง
แขวสอง 2 ปี 2-3 ปีเอ้า แขวคู่วันเถอะ
แค่คู่ครับ
ยังเป็นแขวคู่อยู่
เนี่ย ประมาณ 3 ปีละ
บ่เกิน บ่เกินสามบ่เกิน3 ปีครับพี่น้อง กำลังคือกำลังคล่องซ้ำนี่ครับ เท่าไหร่ล่ะ พอพันเขา
35,000
35,000นี่เบิ่งไทยครับพี่น้อง
นะ
ครับ
หนาลึก
โครงสร้างดีครับผู้ใดมักเข้มๆครับ
เข้มคักตัวนี้
ไข่ยานดำๆครับ
จนออกดำเลยแหละแดงคักไร
เท่าไหร่เกาะตัวนี้
35,000 บาท
ผู้ใดต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกัน
อ่ะแม่นางสาวเท่าไหร่เกาะ
23,500
อ่ะเบอร์โทรละ
093
093
448
448
8172
8172 หอยคังวานอนเอาขอบคุณหลายๆครับหอยคังอ่ะหมานแล้ว10
หอยคังวัน
บาทมื้อนี้
มาแล้ว10 บาทเก็บ
<laughs> หมานกว่าหมู่ เก็บเงินเฮียได้10 บาทสร้างว่าพ่อใบพันเนี่ยย่านได้ญาติกันอยู่
แล้วพอดีแล้วก็มันนี่เฮ็ดรถ
ขายเท่าไหร่คู่นี่มัน
ขึ้นมันนี่ข่อยซื้อ30,000กับ500นี่สองตัวนี่
ข่อยจะบ่ขาย30,000กว่าบ่ต้องค่อยข่อยก็30,000กว่าพุ่นเนาะ โอ้ย
ควายตัวนี้มันตกอยู่7,500อยู่นี่
เออ
ควายตัวนี้
ฮะ
27,500นี่
บ่ได้ยินแต่ว่า7,000
บ่นี่
7,500
ผมเอาหัวสองตัวเปลี่ยนเอาควายแม่เสีย
โอ้
ผมใจบ่
พัน
ตืม3,000
สองตัวเปลี่ยนเอาตัวเดียว
ครับ
เออ
ผู้ใดตืมไผบัดนี้
เพิ่นตืมผม 3,000
ผมนี่แหละครับห้อยโลดตืมครับ
ห้อยโลดตืม
เอากล้วยสวยงามนี่แหละตืมเพิ่น
ห้อย เออ
เบิ่งดูนี่เอาสองตัวนี่
ตืมกันเท่าไหร่ล่ะนี่
ตืม 3,000
3,000
ตืม3,000
มันตกอยู่ 27,500ต้นทุนมันเดียวนี่
ครับ
ครับ
ก็ได้กันสมบักเจ้าฟ้าต้องทำขายได้เป็นแสน
เปิด เปิดบ่เปิดต่อบ่
เปิดอยู่นี่ครับนี่เปิดซับ9,500 บาทนี่
แพ็คคู่
นี่ละสองตัวนี่ละ
แพ็คคู่
โอ้ก็ไปเนาะเอ้ยเขาซื้อขึ้นอีกซะบ่
เออ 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 มันตกซับเก่าเด้อยู่นี่ดูดิ
แพ็คคู่แม่นบ่เปิด
ว่าไปเขาตกใจแท้
ไหน
แม่นางครับแดงแดง
ป้าที่โตผม 30,000เต็มๆเลยดิพวกตัวนี้
เขาไปถอยรถมาเลยเด้อ
สูง
เออ
ขายรถขายตัวใดก็สีลงตัว
138บ่ขาดครับตัวนี้
มันแล้วล่ะ
ตัวพุ่นก็สิเกือบ104พุ่นล่ะพี่น้อง
ครับ
สองแม่นางครับสองแม่ นี่ ตัวนี้สูงครับพี่น้องน่าจะ140บ่ขาดดอกพี่น้องตัวนี้เครื่องดำทั้งสอง
ครับ
แพ็คคู่เปิดอยู่เท่าใดก็ให้โหลด
เปิดไป29ครับ ครับ
29,000ต่อได้
ต่อได้เล็กน้อยนะครับเด้อนี่เด้อ
ได้จังหน่อย
ครับ
อ่ะ <laughs> ขึ้นอยู่กับระยะทางความเด้อ
โบส่งพี่นะครับนี่เด้อมัน ครับ กัน20โลส่งพี่อยู่เด้อครับเด้อ
<laughs> ครับ
เพราะว่ามันซื้อแพงมือนี่
ครับ เอาเบอร์โทรเนี่ย
098
098
440
440
0821
0821
ครับ
หอยโลดลงเย็น
โทรมาเลยครับเด้อครับดงเย็นครับครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับหอยโลด
ครับ
เนาะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ทุกแบบครับนายห้อยเขาเจ้า
มันขายบอกกับเฮ็ดขายทุกที่ทุกแดนละ
ครับหมุนไปเนาะปัญหามันหมัน
ครับ ผู้ใดบ่มากันสวยไปตัว
ครับ โอ้เบิ่งใส่มินิครับพี่น้อง พ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่เตี้ยครับพ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่เตี้ยบ่แม่นผู้ใหญ่เตี้ย เพิ่นจัดใส่มินิมาแต่เก่านี่ราคา 3-4 พัน 5,000ครับ ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่ นอนอยู่นี่ ตัวนั้นตัวแม่ เป็นแม่ลูกหรือยังไงครับตัวนั้น ตัวนี้แม่เผือกน้อย ผู้น้อย บ่รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันหรือจังใดครับ ใส่เสือกใส่นี่ไว้ ที่ใส่เสือกนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องลางเทื่อมันยามบ่ขึ้นรถมันอยากไล่ขึ้นรถยากครับ เอ้าพ่อใหญ่เตี้ยมาให้ถามเนี่ย ได้ของถือมาฝากพี่น้องคือเก่า ไอ้
ว่า
ผู้น้อยนี่เป็นแม่ลูกกันหรือจังใด
บ่มีแม่ลูกนี่มีแต่อันจริงๆเลย
มาไผมามัน
บ่มีแต่จริงๆเลย
ผู้น้อยนี่เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อเตี้ย
ยังบ่ทัน ตัวนี้6,000
6,000
ตัวแม่6,500ตัวนั้น 5,000
6,500ตัวแม่ ตัวนั้นฮะ
ตัวนั้น15,000ตัวนี้10,500
5,000นี่ตัวผู้หรือตัวแม่นอนอยู่นี่
ก็ตัวเด็กนั่นล่ะ
ตัวผู้น้อย
ก็ตัวแม่ก็สิขาย5,500 ขึ้นอีก500นี่ตัวแม่
ครับ สูงก็สิประมาณ
3 เดือน
สูงสิประมาณ90เซนอะประมาณนี้ครับพี่น้อง
ว่าเอา 70สาว
70-80เซนบ่
ให้มันเกินเพื่อจังว่าโอ้ย
ครับ ให้ไปเจ้าของเพิ่นไปเห็นให้เพิ่นว่าโอ้มันสูงกว่า
ว่ามันค่อยน้อยค่อยน้อย 2-3 ปี
ครับ
2-3 เดือน
2-3 เดือนสูงประมาณ70เซนอะ
ประมาณ
ตีต่ำๆไว้
ตำไป
แม่เผือกเท่าไหร่ก็พอเตี้ย
ที่เปลือก15,000
15,000
กันขาบ่ยับพ่อสองขาพ่อจักสลึง
<laughs> สูงก็สิประมาณ120อ่ะบวกลบครับตัวนี้
ตัวนี้ได้อยู่ดอก120 หรือ127นี่
ครับ ครับ
บ่ขาดดอก125
125บวกลบ
บ่ขาดบ่ขาดแต่ว่าขายับเดี๋ยวสองขา
หมื่น ขายับจังใดเดี๋ยวนี้สองขาจังใด
ขาถกหลา
ขาทกทั้งสองขาบ่ทกซี่บ่
บ่ มันตกสี่แต่ว่าบ่ตกสาม เนี่ย กล้วยสายเลือดดีเด้ลูกบัวขาวนี่เขาว่าหังบ่ได้ใบได้หลอดมาดอก
ครับ ลูกพอพันธุ์ดัง
แม่น
ลูกบัวขาว
มีแต่ลูกหลอดเบิดเนี่ย
ครับ
มีลูกไอ้กลมตัวเดียวนั่นอีเขาหล่อมมันอีดำ
ไอ้ แม่นางตัวนี้เท่าไหร่สันดำ
ก็บักตู้ 10,500อยากได้
15,000
10,500
หมื่นนิดๆ
10,500 10,500หมื่นครึ่ง
10,500 ครับหมื่นจักหน่อย
ครึ่งพันหมื่นครึ่งหมื่นครึ่งพัน
ห้องไว้500พอได้ค่าน้ำมันแล้วสั่น
บ่ให้เพิ่นต่อ
เดี๋ยวมันสิบ่มีหม่องว่ากัน
โอ้ก็สิรุดหลายก็หันก็รุดได้อยู่
ครับมาคุยกันเบิ่งเนาะ
ลูกค้าประจำกับบ่ประจำกับลูกค้าไกลลูกค้าใกล้เฮาก็ต้องเอาลูกค้าไกลไปก่อนละ
ครับ
อันนี้ตู้หางดอกหายากเนี่ย
ตู้หางดอกผูน้อย
กันแม่นการขาการแข่งกันดีเถิดหนาโอ้
สูงสิได้อยู่ดอก 80เซนนี่ตัวนี้
ได้อยู่ตัว
ครับเนี่ย80 เซน
80 90พุ่นละ
เท่าใดก็คือ 6,000 บ่เปิด
6,000 ซื่อๆนี่ตัวนี้
ครับ
6,500 ตัวแม่สีทองหน่อยนี่
6,500 ตัวแม่
อีสีทองนี่มันตัวนี้เนี่ย
ครับสูงก็สิประมาณ80-90เซนตัวนี้
ตัวนี้ย่านได้เม็ดอยู่
ครับ
เม็ดขวมนี่ดอกตัวนี้
เอาเบอร์โทรไปนะพ่อเตี้ย
087
087
228
228
1037
1037พ่อเตี้ย
ชุมแพ
ชุมแพขอนแก่นน้ำมะรวมบ่ทั้งคุณ
มาบ้านแต่หลายมื้อเลยจักท่วมบ่ท่วมแล้ว
โอ้ ออกจากบ้านจากเมืองมา
แต่วันพฤหัสพุ่นเนาะ
หลายมือแล้ว ครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อเตี้ย
มื้อนี้จังสิกลับครับ
ครับกลับเมื่อบ่แม่นนั่นสิเห็นแต่หลังคาบ่
ห้วย
เขาคือว่าหนักหนาอยู่ทั้งขอนแก่นก็ได้
กาย่านแต่ไกลเคียสิพุ่นท่วมมันล่ะ
<laughs>
น้ำคือสิบ่ท่วมดอกกันท่วมหันโอ้ตายเบิดแล้วเจ้า
ครับ คันท่วมซุมแพบ่มีหม่องอยู่ดอกว่าติ
บ่ได้อยู่ชุมแพเด้อยู่นี่อยู่น้ำพองพี่เด้
โอ้อยู่ลำพอง
มาเช่าที่อยู่พี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่พี่
ครับ ลำพองแต่เก่ามันท่วมอยู่บ่เคย
ท่วมอยู่ครับอยู่ทั้งบ้านท่วมอยู่แต่บ่ท่วมบ้านดอกแต่ว่าท่วมทางเข้าบ้าน
ท่วมหม่องมันต่ำมาติ
เนี่ยมันท่วมทางเข้าบ้าน
ครับ สอบถามสถานการณ์น้ำในออกจากบ้านจากเมืองมาหลายมื้อแล้วว่าซั่นเดินสาย
พี่ครับไปบ่ได้หกล้อไปได้คือเก่า
ครับ รถ หกล้อเพิ่นบ่ย้านว่าซั่นสะเทือนน้ำสะเทือนบก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้ะ
แม่นิ่ม
บ่ท่าอยากนำนะ จ้ะ บ่ท่าอยากนำทาง
ครับครับขอบคุณหลายๆเพิ่นมา
อันเมื่อนี้หน้ากากหมูเพิ่นก็บ่ขาย
ครับครับ
เลยบ่ได้
ขอบคุณหลายๆแต่นี่ก็โอ้แต่นี่ก็ผมก็เกรงใจพอแห้งแล้วขอบคุณหลายๆครับผม
ผู้เทื่อมีแต่ฝน กินนำทาง
ครับ แม่นิ่มครับเจ้าของตลาดงัวบ้านนางัวนี่แหละทุกวันอาทิตย์เนาะคุณแม่เนาะพ่อก็ได้
จ้า
ครับผม
บ่ใกล้ดอกผู้นั้นเพิ่นเจ้าสู้ เดี๋ยวข่อยย่านข่อยมีลูกข่อยบ่ไปใกล้เจ้าดอก
<laughs>
แม่นอีหลี
เออจะแม่นดีครับพี่น้องคุณแม่ก็ได้
อัน
ได้แนวมาฝากลูกฝาก
มื้อนี้บ่ได้หน้ากากเขาได้หน้ากาก
หลานมาฝากตลอดครับมาให้ตลอด กาแฟน้ำลูกชิ้นครับพี่น้อง ทั้งสนามบ้านนางัวครับพี่น้องพบพ่อพบกันได้ครับทุกวันอาทิตย์ ทั้งสนามบ้านนางัวครับพี่น้องทุกเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยง ตอนนี้สายๆครับ งัวก็เริ่มบางแน่แล้วแต่เช้าก็แต่เด็กก็เต็มตึมแล้วพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆครับแม่นิ่ม ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทุกวันอาทิตย์ครับสนามบ้านนางัวพบพ่อพบกันได้ เก็บตกครับหลังจากไล่สดไปช่วงเช้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ